สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Facebook และเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ วันนี้วันที่ เท่าไหร่วะวันที่12 12นะคะ12ธันวา ปี 2014 นะคะ วันนี้ก็เป็นวันแรกค่ะที่เรา ที่ดิฉันนะคะ ที่เราอะค่ะได้มากินนี่ก๋วยเตี๋ยวเด็กเกาะใช่ไหม ก๋วยเตี๋ยวเด็กเกาะนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเด็กเกาะที่นี่นะคะ วันนี้ก็มากินกับเพื่อนนะคะ นะคะเพื่อน เพื่อนกินเลยค่ะไม่สนใจที่จะ <laughs> อันนี้เดี๋ยวเราให้ดูอาหารนะคะ อันนี้เราก็มีเมนูเป็นของกินเล่นก่อนนะคะก็คือเกี๊ยวใช่ไหมคะเขาเรียกว่าเกี๊ยวแก้เซ็งเคปะชื่อเก๋นะคะแล้วก็จะมีอันนี้ค่ะหมูลอยน้ำนะคะตอนแรกก็นึกว่าจะเป็นหมูใช่ไหมเป็นหมูทุบเป็นแผ่นๆค่ะก็ไม่ใช่มันก็เป็นลูกชิ้น อันนี้ก็น่าจะเสร็จเพื่อนไปทั้งถ้วยนะคะเพราะว่าโดยส่วนตัวเราไม่ชอบกินลูกชิ้นนะคะแต่เมื่อกี้ก็ชิมน้ำไปแล้วอร่อยมากนะคะ ค่ะแล้วก็อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากไม่มีอะไรมากก็อยากให้ดูกุ้ง โอเคปะ กุ้งนะคะอันนี้กุ้ง <laughs> ก็ตัวใหญ่นะคะก็โอเคก็น่ากินนะคะเห็นเพื่อนๆหลายคนในเกาะก็มากินกันแล้วก็เลยมาลองบ้างนะคะก็จะมีหอยแมงภู่ค่ะหอยแมงภู่น่ากินมาก ค่ะ ก็โอเคก็เดี๋ยวก็จะเริ่มกินแล้วนะเดี๋ยวกินให้ดูก่อนดีกว่านะคะ อันนี้เป็นการชิมน้ำเห็นปะ โอเคนะคะถ้า ใครอยากจะลองนะคะก็มาลองได้ตรงนี้นะคะก็จะอยู่ที่ บ่อผุดก็รีวิวให้เลยเขาไม่ได้จ้างอะค่ะแต่ก็อยากจะ รีวิวให้นะคะก็เดี๋ยวแนะนำน้ำก่อน โอเคไหมอยู่ที่บ่อผุดอยู่ตรงข้ามเซเว่นนะหาง่ายค่ะชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวเด็กเกาะนะคะโอเคบ๊ายบายเดี๋ยวกินเสร็จเดี๋ยวจะมาบอกนะคะว่า อร่อยแซ่บเวอร์แค่ไหนค่ะโอเคบ๊ายบายค่ะ